สำบายดีพี่น้อง เป็นจั่งใด กินข้าวอิ่มแล้วบ่
อือ
กินข้าวอิ่มแล้วบ่
โอ้กินบ่เป็นคาบเป็นเคียดอกพี่น้องบ่ทันได้นอน
ไม่อิ่มหมูยอติว่าหั้น
บ่ทัน บ่ทันได้นอน ก็นอนจัก ตื่นก่อนแต่ว่าทีมงานเวทีแล้วแล้วล่ะมื้อนี้
แม่นแล้วว่าจะจวดจาดไว้อยู่
เออจวดจ๊าดคราวเดียว
อากาศบ่ร้อนนำเดะ
แม่น เทิงพากันเล่นหยอกกันเทิง
เจ้าเลยแล้วไว
หัวเราะกันอยู่กับพ้องกัน สวรรค์แต่หม้องจอดรถนี่แหล้วพู้นน่ะ ที่จักไร่บุ 10-20 ไร่อยู่ตั่วนี้
แต่อ่อนอยู่แล้วย้านแต่มันล่มล่ะ
บ่รวม นั่นก็จะมีรถไถพร้อมใช้บริการ พร้อมให้บริการ
ว่าสิถาม
ถามหยัง
มีแนวถามเดะ
ว่ามา <chuckles> ว่ามา เออ <chuckles> อ้าวคือบ่ได้ถอดรึเขาเจ้าไปก่อนฮะ
เมื่อย
เออ
ว่าสิถามเรื่อง
อืม ถามว่า
มื้อคืนได้นอนบ่ล่ะมื้อคืน ว่าสิถามว่าจั่งซี้ เป็นจั่งใดมาลัยลูกสาวคือได้คักได้แหน่แท้
ว่าสะออน
ป๊า
สอน
ด
นางว่า พ่อ
เว้าแรงแรงนี่เปหยังคือย้านแต่คนได้ยินแท้
คือหนัก คือหนักคักแท้พุ่นน่ะ แต่ว่าแม่จ๋าแม่จ๋าเอาอีกเอาอีก
แม่จ๋าพ่อจ๋าติ
แต่ว่าก็ โพดแล้วหนักอีหลี จักแสนบ่มื้อคืน
เป็นล้าน แม่ติ่งลงคลิปว่าเป็นล้านพู้นแหล้ว
พอดีพู้นแหล้ว
เออหลักล้านพู้นแหล้ว
เที่ยวอยู่สามเที่ยวพู้นเนาะ เอาเข้ามาแล้วก็ แล่นไปส่งทางข้างแล้วก็
เออแล้วเข้ามาอีกไปอีก
เข้ามาอีกแล่นไปส่งอีก
แล่นเข้ามาอีกไปอีกติบัดนี้
ไปอีกอืม
น่าใครแต่ ผู้ส่งเงินบ่ล่มเนาะ
<chuckles> ฟ้าวได้เทิงเหลียวคืนหลังผู้หาม
<laughs> หนักเงิน
มาก็หามเข้ามาเรื่อยเนาะ ดีอกดีใจนำพี่น้อง
ดีใจนำลูกสาวติ
หาไสก็บ่มีแล้วเนาะ
แม่นอยู่บ่
โพดแล้ว
แม่นอยู่บ่
แม่น
บ่เคยเห็นแบบนี้เลยติ
บ่มีบ่เคยเห็น
แต่เจ้าเกิดมาเจ้าเกิดก่อนข้อยเนาะ
อืม <chuckles>
อ้าวเจ้าก็เกิดก่อนข้อยดีเนาะเจ้าเคยเห็นแบบนี้
บ่เคยเห็นแล้วก็บ่เคยมี แต่กี้เห็นแต่ลิเกเนาะเขาเจ้าถ่ายอั่น ลงแต่ว่า
ลิเกก็บ่หลายปานนี้
ว้ายนั่นนี่พู้นแหล้ว นี่แหม เช้าก็ได้ยินข่าวว่าอลังการงานสร้างแท้ เงินก็ได้
เงินผ้าป่า
ไปถวายวัด
เงินกฐินบ่แม่นเงินผ้า
แต่ก็หลายสายนะ
ส่ำเงินผ้าป่าล่ะเนาะ
ก็หลายสายมีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่
FC พี่น้อง FC
สิ่งสำคัญที่สุดก็ปาดโธ่ไปนั่งเบิ่งเพิ่นเมื่อวานนี่ รองเจ้าคณะอำเภอรักษาการ เอ้ย รักษาการเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษ รองเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษ 4 รูปเนาะวันมา เจ้าคณะตำบล เจ้าคณะอำเภออีก พระราชาคณะ พระระดับพระครู บ่แม่นราชาคณะดอกว่าเป็นพระ เป็นระดับพระครู ระดับท่านเจ้าคุณพู้นแหม ท่านเจ้าคุณเนี่ยมื้อคืนนี่ รักษาการเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษมา บ่เคยเห็นจักเที่ย
งานใหญ่ค่ะ
แต่พ่อยุทธเล่นการบ้านการเมืองมานี่ก็ระดับ
ระดับ
นายกอบต. นายกเทศมนตรีที่พ่อยุทธเคยอยู่นำ เคยเฮ็ดงานมานำ เคย ก็ยังเก่งก็เจ้าคณะตำบล <laughs> มาบ่เคยมีดอกเจ้าคณะจังหวัด ไปสวดมนต์เอา สวดบทใหญ่อีกเอา ขึ้น
แต่
แม่น ซึ่งบทนี้ใช้เฉพาะใน
พิธี
งานพิธีสำคัญเท่านั้น งานผู้หลักผู้ใหญ่
สำคัญที่ใหญ่อีหลี
แม่น ถือว่างานใหญ่อีหลีจั่ง
ที่ใหญ่บ่ใหญ่แม่ติ่งก็บ่รู้เนาะแม่ติ่งบ่รู้ในบทอันนี้
สิสวด นี่ธรรมดา แล้วบทสวดนี่ โอ้
แล้วก็ขี่รถมามื้อเช้านี่กรมทางหลวงมาให้
เอา กรมทางหลวง
บริการอีกต่างหาก
พู้นเนาะ กรมทางหลวงอุบลพู้นเนาะศรีสะเกษนี่
อำนวยความสะดวก ให้อีกต่างหาก
อธิบดี การท่าอากาศยานสนามบินพู้นเนาะ
ปาดโธ
มาแหม อ่ธิบดีพู้นแหมเนาะ มาแหม ลองเบิ่งซั้นแหล้ว เออ เว้ามาแล้วขนลุกมาเนาะ
วาสนาอิหยังมาคักมาแหน่มื้อเช้าก็นั่งเว้ากันมาเด้พี่น้องบ่แม่นธรรมดาเด้พ่อยุทธกับแม่ติ่งกันเห็นกรมทางหลวงเพิ่นแล่นผ่านที่เพิ่นอำนวยความสะดวกให้เนาะ
มาหมด หัวหน้าส่วนมาหมด
พากันเว้ากันมานำทางนี่ป๊าดวาสนาคนอิหยังซะมา
บ่มี บ่มี
2 ปีแหม
เพราะว่าเล่นการบ้านการเมืองมาก็บ่โดนดอกปี 48 อยู่ในวงการการเมืองมานี่ เทิงท้องที่ท้องถิ่นอยู่มานี่
วาสนาคนอิหยังคักแน่แท้
ก็บ่เคยเห็น กัน
นางเฮ็ดบุญเฮ็ดอิหยังมาคักแน่แท้
หยังวะ ก็บ่เคยเห็นกรมทางหลวงมาคักปานนี้จักเที่ยเดะ
แต่ชาติ
คันแม่นบ้านข้อยน่ะ คันมาจั่งซี้น่ะ ถนน 8 เลน
แต่กี้นางเฮ็ดหยังเฒ่ามาไปเฮ็ด <laughs> เราก็บ่มีเงินไปเฮ็ดคือกันล่ะ
โอ้ย
แต่หาสิเลี้ยงปากเลี้ยงท้องก็ยังยากอยู่พี่น้องเอ้ย
จะหาสิเลี้ยงปากเลี้ยงท้องก็บ่มีอีหลีล่ะ สิ้นชะตาวาสนา
แต่ว่าก็เอาส่ำนี้ก็ดีแล้วล่ะเฒ่า
ยังอยู่ ยังอยู่ใต้รถ60 ล้ออยู่คือเก่าอยู่
พอได้อยู่ได้กิน
รถ60 ล้อยังคันเก่า <laughs>
พอได้อยู่ได้กินว่าแต่บ่ได้ไปขอเพิ่นกินก็เอาละวาสนา
บุญชะตาวาสนาเนาะ
แข่งเรือแข่งพายแข่ง
แข่งได้แต่แข่งบุญวาสนาแข่งไม่ได้
ได้ ก็ย้อนว่าแข่งวาสนาและอ่อนซ้อนวาสนาลูกสาวอยู่นี่ล่ะพี่น้องเว้ายามใดก็อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนอยู่นี่ล่ะเฮ็ดจั่งใด
ดีอกดีใจอัน หลวงพ่อหลวงอันเจ้าหัวลุงเพิ่นก็ดีดี อาจารย์บุญหนุน ก็จะมันดีให้ดีขาด
แล้วก็ขอบคุณ
แล้วก็ขอบคุณหลวงพ่อพระครูวัดเสียงอี้
เจียงอี้หรือเซียงอี้เถาะ
เสียงอี้
เด้
แล้วก็
เพิ่นก็ดีดีเพิ่นก็ดีคักอีหลีว่าแต่
พระรามหลวงพู้นเดะ เออ ได้ วัดตามา
นั่นก็โทรหาพ่อยุทธหรือหาพ่อยุทธสายตรง
เออ แล้วก็เวลาเราสิไปหยังมาหยังก็โทรหาเพิ่นก็รับปุ๊บโลด
อืม
เอียดเนื้อร้อนใจจักแม่นอนุโมทนาบุญนำเพิ่นหยัง พระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์โชติก็มาเมื่อวาน ได้กราบครูบาอาจารย์สู่องค์สู่รูปอยู่ พระผู้หลักผู้ใหญ่โอ้ระดับเจ้าคณะพู้นเนาะ
ก็ย้อนลูกสาวนี่แหละ
ขนคิงลุกเออ พอหยุดไปนั่งอยู่นั่นเจ้าคณะจังรองเจ้าคณะจังหวัดเดะน่ะ
ก็เห็นอยู่ว่าเพิ่นเอิ้นพ่อยุทธไปหยังน้อน้อหรือเว้าเรื่องลูกสาวบ่น้อวะ
สอนลูกสาว
สะออนลูกสาวว่าติ
เว้าหลายบ่ได้ แต่ว่าอ่อนซ้อน
อาจารย์ก็ได้
ข้อย
เจ้าสะออนลูกสาว
เพิ่นก็เว้าอยู่เออเพิ่นก็เว้าอยู่นั่นล่ะ
แต่ว่าเกิดชาติใด โอ้ยก็บ่เคยเห็นจั่งซี้ดอกเว้ยพี่น้องเอ้ย
นี่
เหลียหมกเหลียใจแทนลูกสาวสะออน
โอ๊ย เดี๋ยวหมกก็ว่าได้ห่อพู้นแหล้ว
คันสิเว้าก็เว้ามันเว้าบ่จบบ่สิ้นดอกมันบ่เคยพบเคยพ้อแบบนี้จักเที่ย
เว้าบ่จบบ่สิ้น แม่น อ้าวคันหน้าแต่มันลม มีหนึ่งมาบางหนึ่งผิดใจข้อยอีก
มันหยังอีกเฒ่า
ห่าฝนตกมื้อแลงนี่เฮ็ดจั่งใดพะนะ
ฝนตกจั่งใดบ่เบิ่งลมหนาวมาแล้วติ
ข้อยก็เลยว่าฝนหยังสิมาตกอยู่นี่ซั้นดอก ตกตั้งแต่วานมื้อก่อนก็ตก ผู้ใดมาข้อยว่าบ่ให้ตกเดี๋ยวนี้ซั้น
อืม
ข้อยว่า
เออ
ไปอาลาด
ข้อยกับลูกสาวเด้ว่าติ
ปาดโธ่ ฝนตกบ่พ้อมื้อนี้
อืม
เอ้า
ลูกสาวก็ได้
ยกมือบ๊ายบายเอาตั่วมันก็บ่ตกตั่วซั้นแหล้ว
อันเพิ่นว่าแต่เจ้าเป็นอิหยังเกาะ
อะฮะ
เจ้าเป็นหยังเกาะเฒ่า
ไส
เพิ่นว่าเขาเจ้าว่าเจ้าแต่กี้เป็นหยังเกาะ เป็นอันอิหยังเกาะเป็นโหร
<laughs>
<laughs> พี่น้อง ได้ยินเพิ่นว่าพ่อยุทธเป็นโหรหลวง
เป็นปุโรหิต
ให้เป็นปลุ <laughs> เป็นขี้หินหั่นว่า
เป็นขี้หิต ขี้หิต
โอ้ยเจ้าก็เว้าเป็นตานั่นหลายตัวเฒ่า เป็นปุลุย <laughs> เป็นปุโรหิต <laughs> ข้อยเว้าถูกบ่นี่เด้อ
แต่ว่าข้อยเป็นอีหลีเดะ
อีหลีก็ซั้นเพิ่นสิว่าติเป็นปุโรหิต
เพราะว่าหยังอะ เพราะว่าหยังอะติ หว่างลูกเสือชาวบ้านข้อย
ให้ลูกสาวลูกสาวนั่นเป็น องค์หญิง
องค์หญิง เพราะว่าหยังอะติ หว่างกัน ลูกเสืออยู่บ้านข้อยเป็นเด็กน้อยนักเรียนน่ะ เขาให้ข้อยเป็นปุโรหิต เล่นเรื่องฟันฟ้าหน้าดำ ให้บักน้อย ให้บักน้อยเป็นคนฟ้าดำ ข้อยเป็นผู้แต่ง แต่ว่าข้อยมีศิลป์ แต่จริงข้อยแต่งหน้าดำให้บักน้อยครึ่งหนึ่ง ข้อยแสดงเป็นปุโรหิต ปุโรหิตแสงเพชร <laughs> เป็นผู้กำกับเรื่องเองนี่
พี่น้องก็สิว่ามันสิยาวเนาะ ปุโรหิตกับองค์หญิงเจ้านางน้อย พ่อยุทธเป็นปุโรหิต
เอ้า พ่อไก่ก็ยังว่าดี อัน บ่แม่นธรรมดาเด้ ลูกแม่นางกวักเด้อนั่นว่าซั่น
อืม
ลูกปู่เจ้าอั่นเขาเขียวบ่เด้นั่น
เออ เอา
คันสิว่า โอมปู่เจ้าเขาเขียว มีลูกสาวคนเดียว
มีชื่อว่า
งามเพียบพร้อม
ว่ามันว่ามีชื่อว่านางกวัก เจ้าก็ลองลัดไปก็ได้ แต่มันจังจบไว้
มีชื่อว่านางกวัก
เอาพี่น้อง
อ่อนซ้อน
เออ บ่มีหยังเว้าอีหยังสิเว้าหยัง
เว้าหยังหลายก็บ่ได้
ก็มีแต่อ่อนซ้อน วาสนาลูกสาว เกิดชาติใดจังสิพบสิพ้อ อะ
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อน แน่นอนจักตื่นแล้วก็จังสิมาโสเหล่พี่น้องฟังอีก
เว้าจังใด
หลายสิ่งหลายอย่าง หลายอย่างหลายแนว
เว้าได้คำเดียวคือ
อ่อนซ้อน
อ่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า อ่อนซ้อน เอา อ่อนซ้อนลูกสาวหลาย เออ
ยอมแล้ว ยอมแล้ว
ยอมแล้วพะนะ บ่หยุดถึงกับก้มเฮ็ดหยังนี่ ยอมแล้ว ยอมลูกสาวแล้วว่าซั่น เอา
ยอมแล้ว ยอมแล้ว
สำบายดีพี่น้อง